ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องดอมดั้มซิ่งครับ นี่ก็ จะพามาดูการ เก็บมุมสุดท้ายนะครับ การเข้ามุมครับ ว่า เขาเข้ากันยังไง เก็บแบบไหน เก็บแบบไหนให้สวยครับ ก็ มุมพวกนั้นก็เสร็จแล้วนะมุมนั้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นดินทรายครับ แล้วก็มีน้ำออกเรื่อยๆครับ มันเลย ถล่มแบบนั้นครับ ฝั่งนู้นก็ สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เพิ่งปิดเครื่องสูบน้ำนะครับ ไม่สูบแล้วจะเสร็จแล้วครับ อันนั้นก็ วิ่งแต่งขอบบอครับ เก็บงานรอแล้วครับ ประมาณ 90% แล้วครับก็เหลือ ฝั่งนี้ครับ นี่แล้วก็ จะไล่แต่งไปจนถึงนู่นเลยครับ ทางออก นี่ก็ เกาสโลปนะครับ วัยรุ่นทำไรวะ เฮ้ยวัยรุ่น วัยรุ่นเยี่ยวครับ รถใหม่ครับอะไรก็นิ่มไปหมดครับ คันนี้เพิ่งถอยมาได้2 เดือนนะครับ นิ่มๆเลยครับ มุ้งกีก็ไม่สั่นไม่คลอนครับของใหม่ครับ ตอนเก็บมุมก็ ให้เหลือดินไว้ที่มุมเยอะๆนะครับ เพื่อจะเอาไปใส่ฝั่งนู้นครับ ถ้าเราเหลือไว้ไม่เยอะฝั่งนู้นอ่ะมันจะไม่พอครับตรงเข้ามุมอ่ะเพราะว่าตรงมุมมันต้องใช้ดินเยอะครับ ถ้าเหลือไว้นิดเดียวดินไม่พอแน่นอนครับ ดินจะเอาไปทิ้งด้านนู้นไม่พอครับ มันต้องเหลือไว้เยอะๆ ดูจุใจพร้อมกัน2คันเลยครับ แต่ว่าน้ำตรงนั้นก็ไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ไหลเรื่อยๆครับไหลไม่หยุดครับ แต่ก็ ปิดสูบแล้วครับเพราะว่าจะเสร็จแล้วแล้วก็ ปล่อยให้น้ำมันขึ้นมาเลยครับมันอยากขึ้นมาเท่าไหร่ก็ให้มันขึ้นมาเลยครับ แต่สระลูกนี้น้ำจะใสไหมครับ เพราะว่า น้ำมันเป็น น้ำมาจากใต้ดินครับ มันเป็นน้ำบาดาลมันตกตะกอนง่ายครับน้ำพวกนี้ครับ ล้วงลึกๆเลยครับ แต่ลูกนี้ก็ลึก3 เมตร แต่ว่า มองด้วยสายตาโคตรลึกเลยครับ ผมอาจจะยืนอยู่สูงหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ก็มาลงงานตั้งแต่เมื่อวานครับมาลงตอนสายๆลงตอนสายๆแล้วก็ เจออุปสรรคครับ น้ำออกเลยเสียเวลาครับ เสียเวลาหาเครื่องสูบน้ำ แมคโครก็ทำงานไม่ได้ครับ ถ้าเอาจริงๆก็ประมาณ วันครึ่งครับถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรครับผมว่าประมาณวันครึ่งครับเสร็จ เพราะว่ามีแต่รถคันใหม่ๆครับ เร็วด้วยครับ คนขับเก่งด้วยครับ ช่วงนี้เขาก็ ทำงานขุดบ่อประจำครับ เป็นบ่อโครงการนะครับเขาได้ขุดหลายบ่อครับ เขาเลยเซียนครับมันเลยขุดได้ไวครับ เข้าใจงานด้วยครับ รีด slope ด้านล่างแล้วครับ เริ่มเก็บแล้วครับ สุดใครสุดมันครับ การทำ slope แต่ถ้าใส่ปีกมามันก็ จะง่ายกว่านี้นะครับผมว่าครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ